เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด โดยผู้บังคับกองพันพร้อมด้วยนายทหารฝ่ายยุทธการและการฝึก ผู้ฝึกทหารใหม่ ผลัดที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำพาพลทหารธรรมนูญพินโยสุ หรือพลทหารทัศน์ ผู้เป็นเสาหลักของบ้าน เดินทางกลับไปเยี่ยม นางศรีพินโยสุ ผู้เป็นยายวัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ แปด ตำบลหนองแดง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องทหารใหม่ และผู้เป็นยายที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เยาว์วัย ประกอบกับผู้เป็นยายนั้นมีอาการป่วยด้วยโรคเบาหวาน ซึ่งในขณะที่พลทหารธรรมนูญพินโยสุเข้ารับราชการทหารนั้น ทำให้ไม่มีผู้ดูแลใกล้ชิดอย่างที่เคย มีเพียงเพื่อนบ้านคอยแวะเวียนช่วยเหลือ แต่ในโอกาสเดียวกัน คุณยายศรีต่างมีความปลื้มปิติยินดี ที่หลานชายได้เป็นทหาร มีเงินเดือน มีเบี้ยเลี้ยง มีผู้ดูแล ทำให้คุณยายคลายความกังวลได้เป็นอย่างดี
สมความนึกความปรารถนาคิดดีทำดี ได้อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงก้าวหน้า
อ่าด้านนู้นนะครับเป็นด้านใน
ไป ประสบเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวผมจะดูดูแลให้ครับ
พบเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นละ
ไม่ให้ติดทีวี
ไปเรียนรู้เป็นลูกผู้ชายเต็มร้อย
เออ
ในการนี้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด ยังได้มอบสิ่งของอุปโภค บริโภคให้กับคุณยายศรี เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของคุณยาย ดังปณิธานที่ว่า เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน